สวัสดีค่ะทุกคน ปามาทักทายตอนบ่ายๆนะคะ บ่ายอากาศดีมาเบิงสิ่งนี้ค่ะ โอ้เดี๋ยวควัน ควันไปทางไหนเนี่ย ควันเข้ากล้องแน่เลย ดูสิ่งนี้นะคะ โอ้โห คนไทยไกลบ้าน ต้องเปิดมุมนี้ หลบหลีกควัน อืม ปลานิล นึ่งใส่เต้าเจี้ยว ใส่ขึ้นช่าย ผักกาดขาว โอ้โห ปรุงรส คิดว่าน่าจะอร่อยอยู่นะ หอมขิงด้วย หอมขิง หอมเต้าเจี้ยว มีฮอตกระเทียมดองค่ะ มันสูตรคุณยายจะไม่กล้าบ่เนาะค่ะ ใครนึ่งอะไรเนาะ นึ่งเห็ด นึ่งอะไรใส่ กระเทียมดองอะน้ำกระเทียมดอง <laughs> สิแซ่บปะล่ะ เดี๋ยว ปาก็ต้องลุ้นต่อไปค่ะ <laughs> นี่ ปากำลังทำสิ่งนี้นะคะทุกคน กำลังจะ ตัวนี้ เป็นดอกไม้ พวกตระกูลทิวลิปนะคะ ที่จริงมันต้องอยู่ในดินเมื่อนานแล้ว แต่พอปามาดูสิ่งนี้นะคะ มาดูหัวมันเนี่ย มัน มันอยู่ในตู้เย็นตลอดนะคะ เขาบอกว่าให้เอาไว้ในตู้เย็น นี่มันถึงฤดูกาลแล้วนะคะ มันก็ออกมาเนี่ย ปาจะเอาลงดินนะคะ แล้วก็จะเอาไว้ในหิมะเลยนะคะ ถ้าหิมะลงมาก็คือให้มันอยู่ในนั้นเลยนะคะ ก็คือจะจะปลูกลงดินไว้ตอนนี้นะคะ ที่บ้านปาที่นี่ไม่ได้มีทิวลิป เลยนะคะ ยังไม่เคยปลูกทิวลิปเลย ซ่อนตักยังไงนะคะ พวกแบบเนี้ย มันแตกนะคะ มันโดนหนาวมันแตก แล้วมีตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยว เอาให้ดูนะคะ เสียดายมากเลย มันเป็นแบบกระถาง ตายก้อนเกิด โอ้ย <laughs> หล่น กระถางมันไม่ไม่ทนต่อหนาวนะคะ มันอาจจะทนได้แค่ แค่ไม่กี่ปีแล้วก็พอพอหลายๆหนาวไปมันก็เสื่อมสภาพนะคะ หัวนี้คือลี ที่ที่เมืองไทยบ้านเราก็ก็มีนะคะ บางชนิดที่แบบว่าทุกปีมันจะขึ้น ในฤดูของมัน พอถึงฤดูกาลมามันก็จะขึ้น ปีปีละครั้งอะไรประมาณเนี้ย แต่มันก็จะมีชื่อเรียก ไปอีกแบบเนาะ อาจจะเป็นว่านว่านสี่ทิศหรืออะไรเงี้ย แต่ปาก็บ่ค่อยรู้ดอกค่ะ ต้นไม้ดอกไม้อยู่เมืองไทย ปาก็จะเอาลงฝังดินไว้ แล้วก็จะมาลุ้น พอมันออกเอ่อพอมันติดแล้วนะคะ ติดกับดินกับอะไรแล้ว แล้วก็สาสามารถเอาออกจากกระถางได้นะ ความคิดของปลานะ แต่ว่า ปลาก็จะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ถ้าปลาเอาลงดิน แล้วก็ ปลูกไว้แล้วก็ ให้เขาคนที่จะมาอยู่ต่อในบ้านหลังนี้นะคะ ไปพร้อมกับการขายบ้าน ขายบ้านแถมต้นแอปเปิลแล้วก็ <laughs> ดอกไม้นะ ดีเนาะ ดีไหมคะ อืม ปลูกแล้วก็ต้องได้ดูแลนะคะ หรือว่าหรือว่าอาจจะไม่ต้องดูแลมั้งเนี่ย เพราะว่ามันมันได้ได้น้ำเหมือนรดน้ำจากหิมะนะคะ อืม พืชบางอย่างก็ไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องดูแลเนาะเขาก็อยู่กับธรรมชาติของเขาได้ บางอย่างก็ต้องดูแลประคบประหงมเนาะ โอ้ อันนี้สวยเลย แกะก่อนค่ะ เพื่อมันจะได้ สอดไว้ไว้ มันขึ้นมาอัตโนมัติในทุกๆปีนะคะ เสียดายไม่ได้ปลูกไว้ตั้งแต่ตอน ที่ปลูกแอปเปิลนะคะ คือเราไม่รู้เนาะ ยังนึกไม่ถึง แต่พอไปอยู่ที่ ที่อื่นนะคะปาก็ไปอาศัยอยู่ สี่ห้า ปีเนาะ ก็ได้ปลูก มันก็ขึ้นแบบสวยงามเลย แล้วเราก็หนีจากมันมา ต้นทิวลิปเนี่ย แกะให้มันเห็นแบบ ติ่ง นี่ ติ่งออกมาตรงยอดตรงนี้นะคะ โอ้ถึงฤดูกาลมันค่ะปาใส่ในตู้เย็นเป็นปีแล้วค่ะ ปลูกพืชหวังดอก <laughs> บางทีก็ปลูกพืชหวังผล หวังยอดนะคะ บางอย่างเขาก็ดูแลตัวเองได้ เหมือนเราอะ เกิดมา ได้เป็นคนเก่งคนแกร่ง ดูแลตัวเองได้ ดูแลคนอื่นได้ด้วย <laughs> ดูแลต้นไม้อีกต่างหาก มองดูค่ะ เอียงป่าแน่นแนวกินกัน คนค่ะหนึ่งปลานิ่มทุกคน เอาไว้ตรงนี้แหละ เอาออกยื่นไว้ตรง ให้มันหิมะลง จะไปเอาน้ำมาลดจังหน่อยกันค่ะ ให้มันชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นก่อน กระถางที่ห้อยไว้ บนเสา เป็นน้ำแข็งข้างใน แล้วก็เป็นสิ่งนี้ เพราะว่าเอสอันนี้ที่ปาเห็นมันตกลงพื้นมันมาจากไหน ดูกระถางก็ยังดีๆอยู่ที่ไหนได้ มันมาจากตรงนี้นะคะ บนกระถาง ไม่ ไม่ไหว ทนหนาวไม่ไหว ให้เบิ่งป่าอีกจักรอบด้วยค่ะ อืม ว้าว ปริแล้ว สุกแล้ว แต่อันนี้จะเอาไปกินกับเพื่อนนะคะ ห่อ ห่อปลาไปซุ่มกันค่ะ
นึ่งปลา ข้าวคลุกกะปิ แจ่วกะปิ ข้าวเหนียว เท่านี้ค่ะ อืม ดู คำที่เขียนในถุงนะ ใช้แล้วใช้ซ้ำ ทำเพื่อโลก กระยาศาสตร์ ข้าวตอกแตกแม่นบ่ค่ะ ภาษาอีสานบ้านบ้านป่าเอิ้นข้าว อืม โอ้ข้าวพองข้าวพอง ไม่ใช่ข้าวตอกแตก มันเป็นเม็ดเหมือนหนอน ตอนกินที่ตอนที่บ่เย็นนะคะ มันมันรสชาติบ่ค่อย อืม จะว่าไงอะแซ่บอยู่แต่ว่าถ้าเย็นน่ะมันจะแซ่บกว่าเก่าค่ะ ข้าวมันเป็นพองๆเหมือนตัวหนอนเนาะ ปปิดคลิปกันนะคะ
ขอให้เจอสิ่งดีๆนะคะในชีวิตบ๊ายบายค่ะ ไปกับข้าวพองบาย